สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง SaoMaWa นะครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรก็เห็นกันแล้วนะครับด้านหลังนี้นั่นก็คือ สินค้าจาก supersport นะครับซึ่ง ช่วงตอนที่เราสั่งนะครับเขาก็เซลล์นะแต่ไม่รู้ว่าตอนคุณภรรยาผมสั่ง ภรรยาผมสั่งมาคู่หนึ่งแล้วผมก็สั่งอีกคู่หนึ่งแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับจะทำเป็น2คลิปเนาะ เอามาให้ดูกันเลย ของคุณภรรยาเขาสั่งเป็นรองเท้าผ้าใบผู้หญิงนะครับเป็นรองเท้าลำลองนะครับ FILA Countdown Low นะครับ FILA Countdown Low เดี๋ยวเรามีภาพแปะให้ดูตรงนี้นะครับผม ได้มาในราคาที่ 1,299 บาทนะครับซึ่งราคาเต็มนั้นอยู่ที่ 3,290 บาท เฮ้ยลดเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมอัปเดตล่าสุดตอนนี้ที่หน้า Facebook ที่หน้าเว็บไซต์ของ supersport นะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 1,645 บาทแต่เราได้มาที่ราคา 1,299 บาทเย้เย้เย้ มันขึ้นราคาแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าไปช้อปปิ้งก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยเดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกันนะครับ
ได้ไปถ่ายรูปแสงสีแสง ในเรื่องที่สวยที่เป็นประกายแสงสีต่างๆพร้อมกันเป็นประกาย จินตนาการได้ว่ากำลังอยู่ใกล้ๆทะเล และจินตนาการคุณค่าสุดสนุกในตัวเอง
โอเค อันนี้กล่องนะครับก็จะมี บอกมาว่า เพราะว่าตอนสั่งซื้อนี้ได้ point ของ Central The One Card ด้วยนะฮะ ถึงอันเนี้ยถ้าเราจะคืนของมันก็จะมีบอกนะ คืนสินค้าได้ภายในกี่วันมีเหตุผลในการคืนสินค้านะครับใบสั่งคืนสินค้าถ้าเราใส่ไม่ได้แล้วเบอร์ใส่อะไรเงี้ยสามารถส่งมาตามคืนได้นะครับรุ่นนี้ supersport ซึ่งการสั่งรองเท้าของ Renew Run ของผมครั้งที่แล้วนี้ก็ทาง ช็อปเองก็คืนไม่ได้นะครับสั่งแล้วสั่งเลยเราต้องดูรองเท้าดี ออกจากกล่องมานะครับ นี่เป็น background ตัวกล่องได้มาก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ด้านหน้า สวยไหมครับ เขาสั่งมาเป็น ถ้าไซส์ UK ก็เป็นเบอร์ 7 ไซส์ US ก็เป็นเบอร์ 9 ไซส์ยุโรปก็เป็นเบอร์ 40 นะฮะ อันนี้ไซส์รองเท้าของแฟนผม เป็นรองเท้าลำลองยี่ห้อ FILA วิธีใช้สำหรับสวมใส่
ได้อย่างคุ้มและเล่นสนุกสนาน
ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ลิขสิทธิ์จาก FILA Korea นะครับ นี่ราคาเต็ม เห็นไหมโฟกัสไหม
และดิจิทัลที่อวกาศ
3,200 กล้องไม่โฟกัส
และติดข้อความอย่างมีชีวิต
ไม่เป็นไร 3,290 บาทนะครับ ราคาเต็ม ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราลืมให้ดูด้าน หน้ากล่องทางนี้นะครับฝั่งทางนี้ ทางนี้แล้วก็ ด้านนี้ ในนี้เขาก็จะมีตัว อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เชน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  เฟรน ไงบ้าง นี่นะครับ สาวๆถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของ supersport นะครับตอนนี้เหลือที่ 1,645 บาทนะครับเพื่อนๆ
และยังมีโอเอซิสความสงบ
ให้ดู สวยไหมเฮ้ยสวยนะ น่าจะมีของผู้ชายอ่ะ เฮ้ยสวยสวยสวยนะครับ ผมชอบเลยแหละ
คนรัก
อันนี้ให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัว FILA
ที่สวยงาม
นะครับนี้ด้านนี้
ได้
นี่ดูเป็นไงบ้างเอ่ยขออนุญาตโชว์พื้นรองเท้านะฮะ นี่เป็นไงบ้างสวยไหมครับ ให้ดูอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับเพื่อนๆด้านข้างนะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่าใส่กระชับข้อเท้าเนี่ยตรงนี้มันจะกระชับข้อเท้าแล้วก็นุ่มสบายนะครับดูจากพื้นแล้วน่าจะนุ่มอยู่นะ ดูจากพื้นรองเท้าแล้วน่าจะนุ่มอยู่นะแล้วเขาก็จะมีสายมาให้นะครับสายสีดำมาให้ด้วยถ้าใครอยากได้สีดำเพราะว่าสายที่เขาใส่ให้มาตอนแรกเป็นสีขาวนะ ก็สวยดีนะครับ ผม ถ้าเป็นผมนะผมก็ชอบนะรุ่นเนี้ยโอเคเลย
เลยพิเศษสี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้เราทดลองใส่ให้ดูไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นของคุณภรรยานะครับสวย สวยสวยสวย ไหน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  ต้องโชว์ตรงนี้สิ
เขียว ลูกตาดำทั้งสอง
ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะปั๊มเข้าไป ปั๊ม เข้าไปไม่ได้ปั๊มนูนนะครับ ปั๊มลึกลงไปเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น FILA ดีไซน์เก๋ อันนี้เป็นการเย็บงานเย็บผ้านะครับ สีขาวแล้วก็ขอบสีเทานิดๆนะฮะ ให้ดูใกล้ๆครับผม ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ ด้านหลังก็เป็นเหมือนกัน สัญลักษณ์ตัวนี้ นี่ เป็นเย็บนะครับ เป็นงานเย็บนะครับ แล้วก็มีลายผ้า ส่วนตรงนี้เป็นหนังนะครับ เพื่อนๆ เป็นหนังเลย เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีเป็นผ้าตรงนี้ เป็นผ้าตรงขอบตรงนี้เห็นไหม เป็นลายๆลายๆรังผึ้ง ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ถ้าคนที่ชอบงานหนังก็จะชอบอยู่นะ ส่วนตรงนี้ เฮ้ย สวยนะ สวยสวยผมชอบเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมี เย็บงานเย็บมาให้อีกนะครับ ป้ายยี่ห้อของ FILA นะฮะ ส่วนตรงพื้นนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ สวยงามลายตรงนี้ แล้วก็มี ตัว FILA ตรงนี้นะครับ ถุง อันนี้กระดาษที่ใช้ห่อก็เป็นลาย ของ FILA นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ในราคาที่ 1,299 บาทนะ 1,299 บาท ก็เท่ากับ 1,300 บาทนั่นเอง ส่งฟรีด้วยนะครับคุณผู้ชม สวยนะฮะ น่าจะมีของผู้ชายอะ ใส่คู่กันนะ กับคุณภรรยานะครับ สวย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 เลยนะครับ ยังไงก็สวยอ่ะ สวยสวยครับสวย ฝั่งซ้ายนะครับ ตัว FILA มันก็จะอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบน ส่วนฝั่งเนี้ยมันจะอ่านจากข้างบนลงข้างล่าง นะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ อันนี้ก็อ่าน FILA อันนี้ก็อ่านได้นะครับ เท่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วสีคลาสสิกด้วยสีดำ โอเค ผมก็ขอจบ การรีวิวรองเท้าแกะกล่อง unboxing เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ลืมให้ดูข้างในเนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึง เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างใน อันนี้เป็นยี่ห้อ ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ